สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเดียขออวดนะครับ งานเข้าไมค์พังต้องซื้อไมค์ใหม่ จะย้อนให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ย้ายเข้าบ้านใหม่แล้ว เสียตังค์ไปยับเยินเช่นเคยนะ นี่ก็จะต้องไปเสียตังค์อีก เนื่องจากว่าเป็นนักร้อง เมื่อก่อนก็ใช้แต่ไมค์สายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเป็นใช้ไมค์ลอย เพราะว่า รู้สึกว่า มันลงไป entertain ลูกค้าไม่ได้ถึงที่นะครับ เพราะว่าสายมันไปไม่ถึงนะครับ ตอนที่ซื้อไมค์ลอยช่วงนั้นก็ มีคนเตือนมาแล้วว่าทางกสทชเนี่ยเขาจะ ล็อกคลื่นความถี่นะครับ ให้เราไม่สามารถใช้ไมค์ลอยได้นะครับ ตอนนั้นก็ไม่ทราบหรอกว่าว่าล็อกความถี่มันเป็นยังไง แล้วก็มีคนบอกว่ามันจะผิดกฎหมาย บอกตรงว่าไม่มีความรู้เลยตอนนั้น ตอนนี้ได้ประสบการณ์ตรงตรงที่ว่าล่าสุดเนี่ยผมก็เพิ่งไปงานมา อยู่เนี่ยไมค์ก็ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ที่นี้คือมันไม่มีอะไรดับนะครับ ถ่านในในไมค์ลอยก็เป็นถ่านใหม่ที่เพิ่งแกะเลย ไมค์ติด activate ปกตินะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ก็ใช้ได้ปกติ คือทุกอย่างเปิดปกติ แต่ว่าในตัวกล่อง receiver ถูกล็อกไว้ไม่ว่าผมจะจูนไปใช้แนวไหนก็ตาม จะเป็นความถี่ไหนก็ตามนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นดิจิตอลนะครับ ที่มันจะ สามารถหลบหลีกเฮิร์ตได้นะครับ เพื่อไม่ให้ไปชนกับไมค์อื่นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้ก็ต้องไปซื้อไมค์ใหม่นะครับ ก็ต้องมีไปก่อน แล้วด้วยงบประมาณตอนนี้จำกัดนะครับ เพราะจริงๆกับใจผมเนี่ยตั้งใจว่าแบบเอ้ยเก็บเงินสักพักหนึ่งช่วงที่ซื้อไมค์ลอยมาใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าอุ้ยเราอยากขยับรุ่นแบรนด์ที่ mass mass หน่อยก็ไมค์ Shure ทุกคนก็จะรู้จักก็ราคาก็ถ้าเป็นกล่อง receiver ตามที่ผมต้องการเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น อะไรเงี้ยประมาณนี้นะที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากลองใช้เราอยากมีอะไรเงี้ยก็คือเป็น Sennheiser นะครับก็จะเป็นไมค์ที่แบบระดับศิลปินเขาใช้กันเยอะๆนะครับไมค์ยี่ห้อนี้ครับก็เลยรู้สึกว่า อยากใช้อยากลองใช้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอยากมีมันน่าจะทำให้งานเรา flow ขึ้นแต่วันนี้ก็งบจำกัด ก็ต้องไปขออวดว่า ไมค์จะเป็นยังไงแล้ว ก็ที่มาฟอร์จูนเพราะว่าเพื่อนบอกมานะครับว่าชื่อร้านว่า ProPlugin นะครับซึ่งเพื่อนบอกว่าลองมาดูร้านนี้ดูเพราะว่า ผมจะได้เจอไมค์ที่ถูกใจของผมนะครับ ที่เข้ากับโทนเสียงของผมนะครับ ซึ่ง เราอยู่ในชั้นสาม น่าไปทางนี้ไหมเพราะว่ามันเริ่มมี มีเกี่ยวกับ เรื่องไมค์เรื่องอะไร โทรหาเพื่อนก่อน ฮัลโหลจาน ผมอยู่ที่ฟอร์จูนแล้วเนี่ย
อ่า ขึ้น ขึ้นไปใช่ไหมจานจอดรถชั้นไหน
อยู่ชั้น ผมจอดรถชั้นแปดลงลิฟต์มาชั้นสามแล้วผมตอนนี้ผมอยู่ร้านชื่อร้านปิยนัท แต่ร้านน่ะที่จานบอกอ่ะมันจะมันจะต้องมีเปียโนอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
มันจะมีขายคีย์บอร์ดจะมีขายไมค์มันจะมีขายพวก
อ๋อ
อุปกรณ์ดนตรีอ่ะเออมันจะเป็นมันมันไม่ได้เป็นร้านขายขายเครื่องดนตรีมันคือ ProPlugin อ่ะ
เรียบร้อยทุกคนตอนนี้ก็ถึงร้าน ProPlugin แล้วหลังจากเดินหลงมา
ครึ่งชั่วโมง
ไป ไปลองดูไมค์กัน มีไหมครับ
ผมมีแต่ของตัวครับ ตัวตัวตอนนี้มันเป็นไมค์สองตัว แล้วก็เป็นไมค์ตัวหนึ่งของ นี่ เอส เอ็ม ห้าแปดตัวนี้สองหมื่นกว่าบาทเหมือนกัน แต่ถ้าสองหมื่นกว่าบาทนี่ไปตัวนี้ดีกว่า
อืม ใช่ว่าถ้า เอส เอ็ม ผมใช้ซิมดีกว่าอย่างเงี้ย
ใช่ เด่นมันคือตัวตัวสองตัวนี้ อ่าอันนี้มันแบบชาร์จไม่ต้องใช้ถ่าน ชาร์จได้สูงใช้สูงสุดได้สูงสุดสิบถึงสิบเอ็ดชั่วโมง
แล้วนี่คือผมก็ไปต่อ
ฮ่าฮ่าฮ่ากูอยากจะขำค่ะ คือไม่มีมารนะคะ คือ มันจะเรียกว่าอะไรนะไม่มีมารไม่มีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบความสำเร็จมันจะจะไม่เกิดใช่ไหมคะ ที่ทุกคนเห็นว่าเออทำไมไม่ได้ได้ยินเสียงอีตาลุงมันพูดใช่ไหมคือกูจะบอกว่าความสวยก็คือไมค์ที่นางใส่แบตหมดจ้ะ กูก็เลยต้องมานั่งพากแบบนี้ไงคะ ให้ทุกคนได้เห็นถึงแบบว่าไปซื้อไมค์มันเป็นยังไงนะคะ ก็คุณเขาเนี่ยก็เรียกกูไปดูว่าเออไมค์นี้นะมันเหมาะกับพี่มากพี่ลองแล้วอุ้ยเสียงนี้คือเพราะมากโอ้สะกดจิตจับจิตจับใจคนฟังเลยแหละ กูก็ยังไม่ทันได้เอ่ยปากว่าเอ้ยที่ตกลงกันนะมันไม่ใช่ราคานี้นะ ราคานี้มันไม่ได้ พี่พนักงานก็เหมือนสองคนเนี้ยเขาเป็นพวกเดียวกันนะมึง คือกูพูดอะไรนะ ก็คือจะแบบโอ้ช่วยกันนะ คือพี่พนักงานต่อยซ้าย พี่เดียต่อยขวาค่ะ กูก็แบบเมาหมัดไง ยอม คือกูไม่ได้ยอมหรอกแต่ถือไมค์ไปแล้วไง เอาไปลองกันแล้ว จะปฏิเสธยังไงล่ะ คือแกะของเขาแล้วไง ยังไงก็ต้องเอาอะเนาะแม่ <laughs> เสียตังค์อีกแล้ว อ่า ตอนนี้นะคะก็เป็นการเช็คของค่ะว่า เออ ได้อะไรบ้าง แล้วใหม่เป็นแบบไหนนะคะ ดิฉันเองก็ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ เขาก็พูดว่ากล่อง receive บง receiver อะไรก็ไม่รู้ก็คือนางก็เช็คกันอยู่สองคนนะคะ ก็เอาเป็นว่าคนรู้เรื่องเช็คดีกว่าเราเป็นคนถือตังค์อย่างเดียวนะ ค่ะที่บอกว่าถือเงินนะคะเป็นคนจ่ายอย่างเดียวก็คือพี่เดียวนะคะ เวลาทำงานนะคะ นางก็จะเอาตังค์นะคะ มาฝากเรามาเก็บไว้นะคะเผื่อแบบนางอยากได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่าอ่าเป็นคนช่วยคิดว่าเออจะเอาดีไหมหรือเป็นคนยับยั้งนางอ่ะนางมีกิเลสหนามากอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนช่วยถือช่วยจัดการเงินในส่วนตรงนี้นั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อกี้นะคะที่นางถือนะคะ ก็จะเป็นใบรับประกันจากทางร้านนะคะ ว่าเราจะใช้ไมค์นี้โดยไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะคะ ทางร้านนะคะได้รับการรับรองจากคสทช ว่าไมค์ของเรานะคะ สามารถใช้คลื่นได้อย่างถูกต้องแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาลองไมค์กันนะคะ ว่าสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่า คือจริงๆที่นางอยากได้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าโดนป้ายยาจากพี่พนักงานว่าไมค์นี้นะครับคุณอิงวราพรนะครับใช้ในการร้องเพลงนะครับ ถ้าพี่ใช้นะครับ ก็คือแบบว่าโอ้โหเหมือนนักร้องอาชีพใช้เลยนางนี่ก็คือแบบอืม ของมันต้องมีเนาะอืม ถ้าทุกคนจำต้นคลิปได้นะคะ คือนางจะบอกว่าเรานะคะ มีงบในการซื้อใหม่อย่างจำกัดใช่ไหมคะ แต่คือถ้าเจอของที่ใช่ค่ะ งบจำกัดไม่มีในพจนานุกรมเลยค่ะ นางจะไม่รู้จักคำนี้แน่นอนค่ะ ดูความ acting ซะก่อนมาทำเป็นเครียด โอ้ยซื้อใหม่แพงทำเป็นเครียด เอาเป็นว่าไม่ว่ากันนะคะ เป็นเครื่องมือทำมาหากินนะคะ ถ้าทุกคนเห็นใจเราเห็นใจดิฉันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเดียขออวดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ ในการหาเงิน
มาซื้อของทำมาหากินและให้นางอวดอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ฝากด้วยค่ะ